มาพี่น้อง ครับ หลังจากที่ กินแต่ปลาหลายก็อยากกินหน่อไม้เนาะ ครับ อยากกินหน่อไม้จักหน่อย ครับ นี่นะครับ กินหน่อไม้จักหน่อย ครับ กินแต่ปลาหลาย ครับ เข้าสวนหลังบ้านจักหน่อยครับ หน่อไม้ครับ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อครับ ห้าหน่อ ห้าหน่อ หกหน่อ นี่ครับ ไม่เอาไปอยู่หลังบ้านผมเองครับ กินตั้งแต่ ปลาหลายกับ นะครับหน่อไม้ ครับไปต้มเสริม ครับต้มเสริมแล้วก็ตำแจ่วบักกะดันโอตัวพี่น้อง นะครับ กิน ครับแจ่วบักกะดันโอตัว น้ำลายไหลพี่น้อง ตำแจ่วนะครับใส่ปลาแดกจักหน่อย ครับใส่จี้บักกะดันพี่น้องหมกบักกะดันใส่ไฟ นะครับใส่ขี้เถ้า แล้วมาตำใส่ ปลาแดกใส่แจ่วโอ้ยพี่น้องแซ่บอีกครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ หน่อหนึ่งพี่น้อง นี่หน่อยยาวนะครับ พี่น้องมามึงจักหน่อย ครับหน่อไม้บ่ได้เข้าสวนหลายมื้อแล้วครับผม โอ้โหนี่ โอ้พี่น้องนะครับผม นี่ครับ ครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับสองหน่อครับผม นี่แหละพี่น้อง นี่นะครับ กำลังขึ้นกำลังงาม กำลังพอกิน นะครับ หน่อใหญ่แห้งนะครับ ใหญ่แห้งจะเหลือหน้ากล้องครับผม หน่อไม้ไผ่หวานครับหน่อไม้หวาน นะครับ หน่อไม้หวานครับหน่อใหญ่ครับนี่ครับ หน่อใหญ่อีหลี ครับ อยู่สวนหลังบ้านผมนี่แหละ ครับ หน่อใหญ่แห้งนี่กำลังขึ้นมาครับนี่ นี่นะครับ นะครับ ใหญ่แห้งนะครับ ต้มแจ่วนะครับ สไลด์อีหลีนี่ ครับมีแต่แนวกินนี่ครับสวนหลังบ้านผม ครับแต่แนวกิน ครับ อันนี้ก็อุ้มแนวกินนะครับผม <coughs> นะครับ ครับ หนอด บักกะทกลก ต้นเสาวรสบ่ นะครับ แต่ยอดของงามผมนี่ครับ ลวก ครับเสาวรสหรือว่าบักกะทกลกน้องหมาน้องเอิญนะครับผม นะครับยอดอุตัวนะครับพี่น้องเจ็บ ไปลวกกินนะครับกับแจ่วกับน้ำพริกนี่ครับหน่วยงามนะครับ แล้วเป็นหน่วยเต็มอยู่พี่น้อง กำลังเป็นหน่วยเต็มอยู่ หน่วยหน่อย นะครับ บวบครับ บวบกำลังสิว่ายเนาะแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ครับผม ครับกินโอ้กินบ่หมดนะครับ ขึ้นไปเทิงต้นพร้าวก็มีครับผม มื้อเช้าผมก็ลงมา3หน่วย ครับบวบยาว นะครับผมกำลังคุณนะครับ กำลังเป็นอยู่ ครับกำลังเป็น ครับมีหลาย อย่างหลายแนว โดยเฉพาะบักแฟงนะครับ นะครับ หน่วยใหญ่นะครับผม นะครับแจนะครับจิกครับ ครับ เขาดังปงปงปั่นคอบักนาวโอ้ยบักกระแตงโม่ครับผมเอาหน่วยใหญ่ครับ หน่วยยาวประมาณ60เซน น้ำหนักก็อยู่ประมาณจัก เพราะว่ามันสิบ่ต่ำกว่า15กิโลครับผมหน่วยใหญ่ นะครับ บักแฟง พา FC พาพี่น้องก็มามึงกันแล้วกันครับผมนี่ครับ เชี่ยบักบัวกำลังสิว่ายเนาะครับ กำลังสิว่าย กำลังสิตายกำลังสิแห้งนะครับ กินกลุ่มค่าคุ้มราคาอีหลี ครับ พอผ้านี่ครับปักอีหลา หอมดีครับผมนะครับออมใส่เนื้อเนี่ยโอ้ยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับผมหอม นะครับ ครับหอมนะครับออมใส่เนื้อ ครับ นั่นนะ หวานอมขมเกินนี่ครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มันสุกครับโลนหมดหรอ ครับ มะม่วงหาวมะนาวโหพี่น้อง ฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นยังครับผมนี่ นะครับ อันนี้ครับผมไม่ได้ปลูกด้วยครับไม่ได้ปลูก ครับแต่ว่ามันเกิดเองนะครับ ลูกเอียงหน่อยนี่เนาะครับผมลูกตำลึงบอกพี่น้อง นี่ครับ ใบเตยงาม ครับโอ้ยน้องผมปลูกก็ไรครับ นี่แหละครับ เอ้ย เป็นป่าดงดิบเลยครับผม นี่ครับ เอาครับพี่น้องผู้ใดอยาก ครับ สิเอาใบเตยไปเฮ็ดขนมใบเตย ไปเฮ็ดชาใบเตย ไปเฮ็ดขนมไปหยังหยังกับพี่น้องได้หมดเนาะครับ บูชาดอกไม้ บูชาพระก็ได้นะครับ มีแต่เป็นประโยชน์ บวบกำลัง พี่น้อง บักพร้าวนะครับ พร้าว มะพร้าวนะครับ กำลังปลาน้ำหอม กำลังเป็นหน่วย กำลังมีนวลครับ พามาเบิ่งครับ มันมีนวลครับผม ปูนะครับ ครับ ต้นสบู่ดำหรือว่าต้นบักเหย้าพี่น้อง เป็นยาเนาะ พอดีเป็น ครับ โพธิ์ตากนะครับ โพธิ์ตากนี่นะครับผม นี่นะครับ นี่โพธิ์ตากนะครับ นี่ครับ ต้นโพธิ์ตากนะครับ มาจากประเทศอินเดีย เป็นยาแก้เบาหวาน แก้ความดันเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ครับ นี่คือบันไดผมขึ้นต้นพร้าวครับ บ่ต้องโอบตาบตาบพี่น้อง นี่ครับ ไต่ขึ้นไป นี่ครับ ไต่ขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ นี่นะครับ ต้นพร้าวพี่น้องอยากกินนะครับ อยากกินก็เด ปิดเอา เด็ดนะครับ บักบวบนี่คุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องครับ บักบวบต้นเดียวเหง้าเดียวครับ เท้าเครือเท้ามือไปเต็มพี่น้อง กินนะครับ กินผมว่ามันได้เยอะ รถปิกอัพหนึ่งหันรวมแล้วเนาะครับ เที่ยเดียวเนี่ยนะครับ เที่ยเดียวครับ พาไปหมดครับ ผมเฮ็ดไว้นี่ครับ ไม่ได้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเด้นะครับ กินได้ครับ ถ้าเราบักพร้าวนี่ครับ ว่าแต่อยากนะครับ ว่าแต่อยากขึ้นไปเลยครับ เอานี่ครับ ตีใหม่ครับผม ครับ ไต่ขึ้นไป ฮอดจอมมับ ฮอดเหง้ามับพี่น้อง ฮอดไอ้งาเบิดนี่ครับผม ครับ เอา เดี๋ยวจนผมจะไปเสียมมาสับเอาไปแกงจักสองหน่อนะครับ จักสองหน่อเนาะครับพี่น้อง อยากได้ก็มาไปแกงเด้อนะครับ จักสองหน่อครับ หน่อนี่ เสียหน่อที่ไปแกง ไปแกงครับพี่น้อง ไปแกง นี่นะครับ ใหญ่จริงๆ ครับ นี่ครับ ครับ ใหญ่ดีนะครับ บ่ได้บ่เล่นนะครับผม ซ้ำ ผมว่ามันซ้ำสิซ้ำกกขาพุ้นล่ะครับผม ครับ ใหญ่จริงๆ ครับผม ใหญ่จริงๆ ครับ แล้วก็ไปเอาเสียมมาสับก่อนครับ หน่อไม้หวานใหญ่จริงๆ สวัสดีครับ